ข้อมูลที่คุณให้มามันช่วยอะไรตำรวจไม่ได้นะส
อันนี้กลัวจิริงฮะ
คุณตำรวจอยากได้ข้อมูลอะไรบ้างครับผมผมพยายามจะบอกเท่าที่ผมรู้
ผมอยากทราบหน้าตาเขานะครับ หน้าตาเขาหน่อยจำหน้าตาเขาได้ไหม
อืม เออผมเทาๆอะครับผมคุณตำรวจ
อืม
อันนี้เริ่มกลัวแล้ว
เทาๆขับ อา สามสี่ สีน้ำเงิน
ไม่แต่หลักฐานคือปืนอยู่ที่ตัวเขาไง
พี่บัสรักเองเสมอแล้วกูไม่โอแล้วเวลา
คือพอดีผม
ก็
กูตบ
ผมผม
จริงจ้ะ
อะไรวะน่ะ
ผมเดินผมผมเกิดมา
ไอ้บัส
ปุ๊บเขาก็มารับผมเลยครับผมวันนี้ผมไม่ตั้งใจจริงๆอะครับ
ยังขับรถหนี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บัสไอ้ไอ้สวัสดีแชททุกคนด้วยครับ ไอ้บัส มึงส่งเขามาฆ่ากูเหรอ ไอ้บัส มึงส่งเขามาฆ่ากูเหรอบัส ไอ้บัสไอ้ชิบหาย พายุลูกใหญ่ลง ฝากดูแลพวกเลวที่ทีไอ้บัส เขาเป็นคนดี แชททุกคนเป็นคนดี รักแชททุกคนเอาดิมากูสู้ขาดใจเลยมา แชท บัสจากซุปเปอร์บัส พี่เป่า iHAVECPU ครับสวัสดีครับเขาเรียกว่าใจดีสู้เสือ ใจดีสู้เสือครับ แชทจะไม่ทำร้ายเรา แชท เราถ้าเราจะลดความโกรธเราต้องไปด่าไอ้บัส อันนี้พี่เปา คนละคน คนเลวมีแค่ไอ้บัสเท่านั้น มึงมา stream มึงมาก็มึงมาก็ stream นิดเดียวไอ้เวรเอ้ย มึงคิดว่าคนดูมึงเกือบหมื่นแล้วมึงลง stream ดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอไอ้บัส ไอ้เนรคุณ ไอ้ชาชั่ว ไม่เคยให้ความร่วมมือ ได้รับคอมไปแล้ว ไม่ stream มีข้ออ้าง พูดตรงเลยนะกูให้คอมมึงไป โลโก้ iHAVECPU กูเข้าไปดูมึง stream ไม่ถึงสามสิบนาที เอาไงกูพูดมาเลย ตรง และยังไม่รวมถึงวีรกรรมที่มึงเคยก่อมาอีกนะไอ้บัตมึงฟังกูไว้เลยนะ กูไม่ดูแล้วแชทไอ้ไม่กูไม่ดูแล้วไอ้รีเบิร์ดเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูทีหลัง และยังไม่รวมวีรกรรมที่มึงทำกับกูไว้อีกนะบัต เจ็บช้ำน้ำใจมากเสียใจมาก มึงว่าไงมึงว่ามาเลยข้องใจมากมึง FaceTime มาหากูตอนนี้เลย มึงมีเบอร์กูอยู่นี่ มึงมีนี่กูอยู่นี่ มึงมีเสียงกูอยู่นี่ มึงกล้า phone in โทรมาหากูไหม ว่ามึงถ้ามึงจะถ้ามึงยังรักพี่อยู่ มึงโทรมาหาคุยกับกูได้ แต่ถ้ามึงไม่โทรหาโอ้เฮียจมูกกูก็จะโดนไมค์แต่ถ้ามึงไม่โทรหากูนะ โทรมันโทรมามันโทรมา อะไรสัตว์
ว่าไงพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวมึงคุยกับกูหน้าเนี่ยหน้า FaceTime เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูโทรไปหามึงใหม่เฮียผ่านกล้องกูเนี่ยเฮียแป๊บหนึ่ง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 
ได้ได้ ได้
ไอสัตว์คุยยาวไอ้เฮียไอสัตว์ยัดแม่ ไอ้เนรคุณไอสัตว์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขอต่อสายก่อน ไอ้เฮียเนรคุณสัตว์สัตว์เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่โทรหาไอ้บัสก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งฮะ มันบอกว่ามันว่าไงครับพี่มันบอกเนี่ย เอ้ยพี่โทรหามันได้ป่าวะ โทรได้แล้ว allow ดิ something went wrong อะไรเนี่ย report if the issue purchase less internal อะไรวะเนี่ย โทรไม่ได้เหรอ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บแชทแป๊บนึงใจเย็น something went wrong เฉยเลย อ่ะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราต้องคุยแบบนี้ฮะมันคุยไม่ได้ครับในนั้นอะมันเป็นเฮียอะไรมันบล็อกผมหมดเนี่ย มันบล็อกพี่เฉยเลยดิ
สวัสดีครับพี่
ไม่มึงเลิก stream แล้วมึงไปไปมึงทำกับพี่อย่างเงี้ย
ไม่ไหน
เนี่ยกู stream ไม่ได้เนี่ยกู กูโทรหามึงไม่ได้มึงคุยกับช่องแชทกู
ไม่พี่พี่พี่ ผม ไม่ไม่ผมเคยลองแล้วเพราะว่าเราใช้กล้อง stream ยังไงพี่มันเลยใช้กล้องเฟซไม่ได้
เออกูเข้าใจแต่ว่าทำไมมึงต้องทำกับกูแบบเนี้ย
ทำยังไงพี่
มึงขึ้น stream แป๊บเดียวเองแล้วมึงก็ลงเลยมึงคิดว่าคนดูมึง peak ๆสุดใน Twitch นี่เป็นช่วงเวลาประมาณเก้า เก้าพันสองร้อยคนเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่า มึงเด่นมึงดังแล้วมึงจังหวะคน peak ๆมึงเลยลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ กูเห็นมึงอยู่นะว่ามึงมึงอยู่ช่วงนึงว่ามึงมึงขึ้นสูงสุดใน Twitch อะ เก้าพันสองร้อย กูเห็นอยู่กูยังเข้าไปแสดงความยินดีโอ้โหโลโก้ I have ขึ้นแล้ว เก้าพันสองร้อย แต่มึงเลือกที่จะไม่ได้เก็บโอกาสนั้นไว้แต่มึงเลือกที่จะลง stream มึงว่าไปไอ้น้อง
ไม่พี่ ไม่คือคือผม stream ใช่ไหมแต่พรุ่งเนี้ยผมต้องมีแข่งเที่ยงไง
เรื่องของมึงดี มึงแข่งเที่ยงแล้วแบบแล้ว ที่คอมที่เขาให้กูปึกไปที่ก็ต้องโชว์ล่ะ เอ เอ็ม ดี ไอ เก้า เลยของมึงอีกล่ะ
ไม่เอางี้พี่เปา
ว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนัดเจอพี่เลยแล้วก็ให้คนมาวาดรูปเหมือนพี่ตอนผม stream เต็มเวลาแล้วผมเอารูปพี่แขวนไว้ข้างหลังเลย
มึงไม่ต้องเอารูปมาแขวน
ไม่มีพี่เปาไม่มีบัตรวันนี้
มึงไม่ต้องมายาหอมใส่กูกูไม่หลงคารมมึงหรอกมึงพูดอย่างนี้กี่คนแล้วไอ้บ้า มึงอย่ามาอ้างอ่ะเฮียมึงแข่งไงสัตว์มึงเดี๋ยวมึงก็ยังไม่นอนเนี่ยมึงลง stream เนี่ยไฟถ้ามึงจะลง stream จริงมึงไม่ต้องเล่นแล้วนี่ไฟมึงยังสว่างอยู่เลยมึงยังเล่นต่ออยู่เลยโดยไม่ stream อ่ะเฮีย
เอาเอางี้เอางี้พี่ดูคอมผมเนี่ยคอมผมเนี่ยไม่มีเกมแล้วเห็นไหม
เขาให้มึงมา stream ไอ้เหี้ยเขาให้มึงมาขึ้นโลโก้แล้วมึงมาทำอะไรเนี่ยแล้วยังมีสิทธิ์มาพูดอะไรร้านลูอ่งร้านอื่นอะไรใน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  stream อีกเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า
ไม่มี คือคนน่ะมันให้ผมเลือกแบรนด์นะ
อ่าว่าไป
มันให้ผมเลือกแบรนด์สมมติแบบมีแบรนด์นี้กับแบรนด์นี้เลือกแบรนด์อะไรผมบอกว่าอ๋อยังไงก็ต้องเลือก iHAVECPU ครับ
ไม่จริงไอ้สัตว์มึง
iHAVECPU มันตั้งแต่เกิด
มึงโกหก
จริง
ที่กูได้ยินมาที่กูเห็นมาไม่ใช่อย่างนี้
จริงพี่ผมจริงมีมีมีแบบแชทปั่นๆบ้างแต่คือแชทรู้ว่าผมรักพี่เปาแค่ไหน
อะไรนะ
คือแชทอะมันแบบมันอาจจะมีแบบปั่นๆบ้างแต่คือแชทมันรู้ว่าผมรักพี่เปาแค่ไหน
เกินไปเกินไปบาสเกินไปว่ะมึงครั้งที่สองอะนะรู้สึกว่าตั้งแต่ได้คอมไปนี่มึง stream น้อยมากเลยนะทำไมเหรอมึงมึงมึงดัดหลังกูเหรอหรือว่ามึงยังไง
ไม่พี่คือ ไม่พี่มันติดแข่งแล้วแบบมันช่วงนี้มันแข่งทั้งเดือนเลยไง
อ่าแข่งไปอ่าแข่งตอนเที่ยง
ใช่อ่าเนี่ย
แข่งต้องเที่ยงมึงเลิก stream ตอนห้าตีห้ายังทันเลยอ่ะแล้วคุณก็นอนแล้วตื่นมาสิบเอ็ดโมงก็ยังทันอ่ะ
โอ้โหพี่ฟิตเกินมันก็ต้องมีแบบนอนเป็นเวลาที่แคมป์มันนอนเป็นเวลาพี่แบบว่าไม่เกินตีสามต้องขึ้นห้องนอนกันหมดแล้วครับคือ
มึงเคยยอมรับบ้างไหมว่าบางทีแล้วบางครั้งเนี่ยมึงผิดจริงๆอ่ะ
อ่าผมผิดเองครับผมผิดเอง
เออ
ให้คนที่แบบว่ามันเป็นผิดอ่ะมันเป็นผมเอง
ไม่ใช่แบบถามตรงเลยเคยยอมรับไหมว่าแบบเออเฮ้ยพี่อันนี้ผมผิดเองผมผมขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ยอมรับอ่ะยอมรับอ่ะผมผิดผมผิดอ่าผมขอโทษพี่นะที่ stream แบบว่าไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าไป
อ่าใช่อะไรก็ขอโทษพี่อีกรอบนึง
อ่า
<laughs> แต่หน้าพี่อมยิ้มไหม
อมยิ้มเหี้ยอะไรกูโกรธอยู่ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูโกรธอยู่
อ่านั่นแหละพี่ก็คือถ้าเกิดผมมีเวลาผมมา stream อยู่แล้ว
อ่าอย่างนี้ถามถามจริงจังว่าพรุ่งนี้มีแข่ง
มีมีมีแข่งครับมีแข่งมีแข่งตอนเที่ยงแต่ต้องไปแข่งที่แคมป์ชาร์เปอร์เพราะว่าผมต้องทำแบบเอาคีย์บงคีย์บอร์ดเมาส์อะไรเงี้ยไปแข่งชาร์เปอร์อีก
อ่า มึงข้ออ้างเยอะจังวะเหมือนที่แชทเล่าให้มึงฟังเลยอะแชทแชทเล่าให้กูฟังเลยว่ามึงข้ออ้างเยอะอะ
จริงพี่อันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ยถามไอ้ตาลไอ้ตาลพี่เปาไม่เชื่อเว้ยว่าเราต้องไปชาร์เปอร์อะฮะไอ้ตาลแม่พี่เปาเขาไม่เชื่อน่ะ
เออบอกตาลเดี๋ยวคอมตาลเร็วๆนี้นะ
ได้ครับ
เออ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วมึง raid คนดูมาถล่มกูเนี่ยนะประสาทตอนแรกประสาทกูกำลังดีๆมึง raid คนดูมาเขาพิมพ์มาประสาทกูเสียหมดแล้วเนี่ย
ไม่ ผมบอกพวกมันว่าเข้าไปนะ
อ่าว่า
เข้าไปนะซื้อจะไปซื้อคอมสงสัยเรื่องคอมอะไรก็ถามพี่เปาได้เลยอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดมันจะผมมีส่วนลดสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห อ่า แชทพิมพ์มาบุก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 ฆ่ามันบุกฆ่ามันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ไม่พ่อแม่มันเกิดสมัยบางระจันป่ะพี่
<laughs> กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเขามาฆ่ากูจะมาฆ่ากูอยู่แล้วเนี่ยถ้ากูอยู่ใกล้ๆนี่ก็คงเอามีดฟันกูไปหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย พรุ่งนี้แข่งนะ
อะไรพี่
เออ พักผ่อน
ครับผมพรุ่งนี้แข่งครับ ขอบคุณมากครับพี่
ขอให้โชคดีน้อง
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องมา stream ก็ได้ ไม่ค่อยอยากเห็นโลโก้กูใน stream มึงละไอ้เหี้ย คิดได้ยังไง stream คนดูห้าหกพันเจ็ดแปดพัน top สุดใน Twitch ช่วงหนึ่งแม่งปิด stream ลง stream
ไม่คือแบบผมก็มาแบบว่ามา stream ไงแบบเฮ้ยอาทิตย์นี้เรายังไม่ได้ stream เลยเราต้องมา stream หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้จริงๆผมมีแข่งนะพี่แล้วผลสุดท้ายมันเลื่อนผมไปพรุ่งนี้
อาทิตย์นี้ยังไม่ stream ก็มาต้องมา stream หน่อยเนี่ยเหรอ
ต้องต้องมา stream นะต้องมา stream นะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นหน้าที่ไงพี่
อ๋อมึงคิดว่าการที่ทำให้การที่จะให้กูอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันคิดว่ามันเป็นแค่หน้าที่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่หน้าที่ผมก็แบบจากใจเอาโหดอะผมพูดไปยังไงนะผมก็ผิดอะพี่โอ้โห
ได้คอมแล้วไปเล่น พับจี ไม่มา stream อ่ะพี่ ปุ่มลบเพื่อนอยู่ตรงไหนวะ
ไม่พี่ผมแทบไม่ได้เล่น พับจี เลยช่วงเนี้ยแต่มีแค่เมื่อวานแบบไปเล่น deathmatch อะไรอย่างงี้เฉย
อ๋อมึงไปเล่นด้วย
ใช่ไปไปเล่น
แล้วบอกเป็นนักแข่งวาโล
ใช่เป็นนักแข่งมา
แต่ไปเล่น พับจี
ไม่ก็แบบ มีแบบไปคลายเครียดนิดนึงไงพี่แบบนักแข่งอ่ะเรา
เอาทำไมเล่นวาโลแล้วมันเครียดเหรอหรือมันยังไงมันหรือว่าเวลาเรา
เล่นเกม
stream บน Twitch แล้วมันขึ้นโลโก้ iHAVE แล้วมันเครียดกว่าเดิมอย่างเงี้ยเหรอ iHAVE ทำให้มึงเล็งไม่ตรงเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ตอนไปเล่น พับจี ตอนไปเล่น พับจี กับเพื่อนขึ้นโลโก้ iHAVE ป่ะ
ขึ้นเดี๋ยวพี่ขึ้นเดี๋ยวขึ้นตลอดอะเวลา
มึงไม่ขึ้นไอสัตว์มึงอย่าหลอกมึงอย่าแหลมมึงหลอกกูไอเนรคุณไอ้เหี้ยของจริงแล้วมึงโกหกกูมึงโกหกกูไม่ได้หรอกไอ้บัสไอสัตว์
ไม่พี่ฟังเวลาผมไปเล่น พับจี ถ้าเกิดผม stream มาโลโก้พี่ก็ขึ้นอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
ใช่ผมไม่เคยเอาลงผมไม่เคยเอาโลโก้ลง
ใช่ ป้ายเวลามึงขับรถไปไหนเงี้ยป้าย iHAVE มึงก็ต้องแปะ แปะทุกที่อ่ะ
ได้แบบ เดี๋ยวพี่ตัดสติกเกอร์ให้ผมเลย
ใช่วอลเปเปอร์โทรศัพท์มึงก็ต้องเป็น
พี่ตัด
iHAVE ทุกอย่างต้องเป็น i ต้องเป็น iHAVE ให้หมด
โอ้ โอเคได้ได้ได้
ไม่มึงหัวเราะเหมือนมึงไม่อยากร่วมงานกับกูเอาตรงๆเลยมึงอยากร่วมงานกับกูป่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่
ยังทันยังทันยังทันไม่เป็นไรถ้าพูดตรงๆเลยก็ได้เอาเอาโอเคแบบเออพี่ผมแม่งไม่อยากอยู่กับพี่แล้วผมอยู่กับพี่แล้วผมรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมึงมึงบอกกูได้เลยก็จะจะจบจบกันไปก็ง่ายๆก็พี่เป็นคนตรงอะไรอย่างงี้
ได้
มีอยู่ช่วงหนึ่งมึงคนดู เก้าพัน กว่ามึงลง stream มึงคิดได้ยังไงประเด็นน่ะ
ไม่พี่คือ คือเล่นน่ะคือเล่นมันก็แบบว่าเออพรุ่งนี้มันมีแข่งมีหน้าที่จริงๆไงพี่
แล้วมึงลงนะนี่คนดูมึงดู เก้าพัน กว่าคนเนี่ยนะใจคอทำด้วยอะไรเนี่ยเป็นกูกูแบบ stream จนแบบจนแบบ เก้าอี้ร้อนอ่ะ คอมพังไปเครื่องสองเครื่องกู
ไม่พี่เอางี้นะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้นะไม่ถ้าเกิดผมไปเป็นสตรีมเมอร์เต็มเวลาเมื่อไหร่นะพี่เจอผมแน่แบบมีแบบ
ว่ามา
ยี่สิบสี่ชั่วโมงมั่ง
อ่ะ
stream ทุกวันมี stream ยี่สิบสี่ชั่วโมงมั่งอะไรบ้างเจอผมแน่นอน
อ่ะ เออโอเคได้พรุ่งนี้มีแข่งแล้วแข่งรอบไหนอะไรยังไงอ่ะ
แข่งเป็นรอบ Last Chance Qualify ครับก็คือเจอกับทีมต่างประเทศนะครับของโซนเอเชียก็คือใครได้ที่หนึ่งจะได้ตั๋วไปแข่ง World ที่เบอร์ลิน
เบอร์ลินเหรอ
เบอร์ลิน
เยอรมันอ่ะนะ
ใช่ครับผมบ้านพ่อเราเองพี่
มึงชอบเยอรมันเหรอ
ใช่บ้านพ่อเราเอง
บะฮะ เดี๋ยวซวยกันทั้ง stream ไอ้สัตว์หาเรื่องเหรอไอ้เหี้ย โอเคน้องพักผ่อนครับ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพี่
เหี้ยหาเรื่องให้พี่ละ เป็นแกล้งกันแย่กันนะครับไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ แย่กันไม่ได้โอ้มีคนบอกพี่เปาใจเย็นพี่พี่เปาใจเย็นแย่กัน อย่าไปคิดอะไรเยอะครับทุกคนฮะ แชทก็แชทจากบัสมาก็เบาๆลงหน่อยก็ได้ครับพี่เปาพี่เปา พี่เปาไม่เหมือนในบัสครับ จริงๆใจเย็นนะครับบัสกับพี่เปาคนละคนกันครับ บัสกับพี่เปาคนละคนกันพวกมึงจะพิมพ์เหมือนกันไม่ได้ฮะ <laughs> ถูกปะ ถูกปะ กูไม่ใช่บัส เยอรมันปุ๊บวางเลยใช่ฮะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับใช่ครับ นึกออกปะ ไอ้บอลมาแล้วพี่เปาไอ้บอลคือใคร นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ